สมุนไพรที่น่าสนใจในวันนี้ ขอแนะนำมะยมค่ะ มะยมเป็นต้นไม้ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ลำต้นตรงสูง แตกกิ่งก้านสาขามาก เปลือกต้นเป็นปุ่มเป็นปม อันเกิดจากแผลของกิ่งที่ออกและร่วงไป กิ่งก้านมักจะเปราะและหักง่าย ใบเรียงสลับกันอยู่ตามบริเวณปลายกิ่ง ใบเป็นประเภทขนนก มีใบย่อยเรียงสองด้าน ใบเป็นรูปไข่ ปลายใบแหลม ก้นใบค่อนข้างกลม ด้านหนึ่งสีเขียวอ่อน อีกด้านหนึ่งสีนวลอมเขียว สรรพคุณของมะยมมีมากมาย ทั้งแก้โรคผิวหนังผดผื่นคัน ขับน้ำเหลืองให้แห้ง แก้ประดง แก้ไข้ทับฤดู บำรุงประสาท แก้ไข้หัด ไข้เหือด ไข้อีสุกอีใส ชำระล้างตา ขับเสมหะ แก้ไอ และใช้เป็นยาอายุวัฒนะได้ค่ะ สูตรยาเลิกเหล้าของหลวงปู่วัดคีรีวงก์ คือการนำใบมะยมแก่ๆหนึ่งกำมือ หรือ ห้าสิบ กรัม มาปั่นรวมกับน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร กรองเอาแต่น้ำ รับประทานก่อนอาหารเช้าและเย็นครั้งละ หกสิบ มิลลิลิตร ก็จะช่วยทำให้เลิกเหล้า ทำให้เหม็นเหล้าและไม่อยากดื่มค่ะ